สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube หรือว่าทั้งเพจ Facebook นะครับ บ่าวอีสานทิดแก่นหรือว่าทั้ง เพจ ทิดแก่น Channel นะครับก็ มาทักทายพี่น้องหลังจากหวยออกนะครับเป็นหวัดจักหน่อยเพราะว่า ฝนกำลังที่ตกครับพี่น้องอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะหวยออกไปแล้วครับหวยออกไปเรียบร้อยนะครับผลประกาศ การออกรางวัล ของ รัฐบาลไทยนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกไปแล้วนะครับ สองหกหก สองสองเจ็ด อ่าเลขท้ายสองตัว แปดห้านะครับแล้วก็เลขหน้าสามตัว สี่หนึ่งสาม แล้วก็สองห้าสี่ อ่าเลขท้ายสามตัวนะครับ สี่เจ็ดสี่แล้วก็ เจ็ดหกศูนย์นะออกไปเรียบร้อยมีพี่น้องผู้ใดโชคดีเนี่ยบ่ เออแอดมินก็ รอรุ่นอยู่นะครับก็ไปตามหลายๆสถานที่นะครับ ก็มีหม่องเขามีหม่องหลุดนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับบ่มีหม่องใดที่จะเข้าทุกงวดแล้วก็บ่มีหม่องใดที่จะหลุดทุกงวดนะครับก็ อยู่ที่บุญที่วาสนาหรือว่า เอ่อ จะเป็นโชคลาภของแต่ละคนนะครับอ่ะฝนสิมาแล้วพี่น้องฟ้าวๆจักหน่อยอ่ะก่อนอื่นนะครับแอดจะ ไปตามให้หม่องใดแน่นะครับที่มาบอกกันมื้อนี้นะครับฝนลงเม็ดแล้วครับ อ่ะตอนไทยทำนี่แต่บ่ไทยทำกับบ่ตกเนาะอ่ะบ่เป็นหยังอ่าก็พอได้ยินเสียงอยู่เนาะนี่ครับหม่องแรกนะครับที่แอดมินไปตามเป็นประจำแล้วก็ เข้าดีตลอดเดินดีตลอดตัวเลขบ่หลายตัวนะครับของอาจารย์กว้างนะครับอาจารย์กว้างอ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งของอาจารย์กว้างงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ได้งวดออกไปว่างหันครับ ออกไปว่างหนึ่งหันครับแอดมินก็มานั่งไทยทำคลิป อาจจะมืดแน่จักหน่อยบางบางบางส่วนเพราะว่าฝนกำลังสิตกฟ้ามันครึ้มเนาะนี่ครับให้เบิ่งของอาจารย์กว้างนะครับนี่นี่ของอาจารย์กว้าง อ่านี่เดี๋ยวเด้อลมกับพัดแห้งพี่น้องเอ้ย อ่ะ นี่ครับของอาจารย์กว้างนะครับ นี่ เข้าเต็มๆนะครับแปดห้านะครับก็ต้องกลับเลยนะครับเข้าเต็มๆแปดห้าไม่ต้องกลับนะครับจังได้จะตามให้อยู่แล้วครับอาจารย์กว้างเพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านแอดมินเนาะอันนี้ก็ มาแจ้งข่าวว่าของอาจารย์กว้างเพิ่นเข้าอีกแล้วนะครับหลังจากหลุดงวดที่แล้วหลุดนะครับงวดว่างนี่ อ่าที่ออกไปนี่เข้าเต็มๆอีกคือเก่าครับห้าแปด ไม่ต้องกลับเอ่อแปด แปดห้าเนาะอ่าแปดห้าไม่ต้องกลับนะครับแปดห้าไม่ต้องกลับอ่าให้เบิ่งไปแล้วใบนี้นะครับที่ท้ายให้พี่น้องเบิ่งถ้าผู้ใดได้รับชมคลิปก็ ถ้าอ่าเล่นน้ำก็คือสิได้โชคอยู่เนาะแล้วก็อีกหม่องนึงนะครับ ของ พ่อน้อยนะครับ พ่อน้อย หลายๆคนอาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปนะครับเพราะว่าพ่อน้อยไม่เคยออกคลิปมาก่อนนะครับ เคยเคยออกแต่โดนแล้วเนาะโดนๆพ่อน้อยจะฝันเทียนึงนะครับอ่าพ่อน้อยนี่เป็นคุณตาของน้องแต้วนะครับมื้อนั้นแอดมินเดินทางไปถ่ายทำน้องแต้วนะครับก็พ่อน้อยเราบอกว่าเราฝันตัวเดียวแปดห้าห้าแปดแปดห้าห้าแปดแล้วว่าเนาะนี่ใบนี้นะครับที่ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งที่ได้โชว์ให้พี่น้องเบิ่งใบนี้แหละครับของพ่อน้อยนะครับเราบอกศูนย์แปดห้าแล้วก็เราจะเอาตัวเดียวนี่จังไดก็ถือจังไดก็ถือแล้วว่าเอาร้อยคูณร้อยไปเลย <laughs> เราเบ้าเนาะนี่อ่ะกระดาษแผ่นที่เขียนมาจากการได้ทำมือนั่นครับอยู่นี่ครับอ่ะอันนี้ของอาจารย์กว้างนะของอาจารย์กว้างครับของอาจารย์กว้างจังไดแอดมินจะไปตามให้อยู่แล้วครับของอาจารย์กว้างเพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านแอดมินเนาะจังไดแอดมินก็จะไปตามให้นะครับอ่ามื้อนี้ก็มาพบปะกันกับมาทักทายนะครับผู้ใดบ่ถืออ่าในงวดนี้นะครับเพราะว่าอาจจะไปตามอาจารย์อื่นอ่าซึ่งเลขเพิ่นบ่เข้านะครับก็ถ้าผู้ใดได้ตามของทั้งสองหม่องนี่ก็ถือว่าเข้านะครับก็ถือว่าเป็นดวงถือว่าเป็นผู้โชคดีนะครับแต่บ่แม่นว่าจะเข้าทุกงวดนะครับแต่ว่าของอาจารย์กวางน่าสนใจน่าติดตามเพราะว่าตัวเลขของพระอาจารย์นี่บ่หลายแล้วอยู่ใกล้บ้านอันนี้อันนี้ก็ไปตามเป็นประจำนะครับไปตามอยู่เป็นประจำนะครับก็งวดนี้ยังไงก็ไปตามให้แท้แน่นอนนะครับอันนี้ก็มาแจ้งข่าวพี่น้องก่อนนะครับผู้ที่ยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามไว้เลยนะครับทางช่องอ่าเพจบ่าวอีสานทิดแก่นหรือว่า YouTube บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับชื่อเดียวกันนะครับแล้วก็อีกหม่องนึงที่จะลืมไม่ได้ที่จะต้องไปแน่นอนนะครับน้องแต้วนะครับหลายๆคนบอกว่างวดนี้บ่เข้าดอกจังไดก็บ่เข้าเนาะเบิ่งตามคอมเมนต์บางคนก็เออสาธุมาแต่ว่าเพิ่นจะซื้อนำหรือบ่ซื้อเลขที่อ่าทำพิธีอยู่ยโสธรนะครับทำพิธีอยู่ยโสธรแอดมินเดินทางไปไทยทำนะครับเดินทางไปไทยทำอ่าเลขที่เพิ่นเขียนใส่ผ้าขาวเนาะเขียนใส่ผ้าขาวผืนใหญ่เลยถ้าพี่น้องกลับไปเบิ่งคลิปเก่าก็จะเห็นตัวเลขเพิ่นเข้าสองเจ็ดนะครับสองเจ็ดนะครับอ่ามีสองเจ็ดอยู่ตัวหนึ่งสองเจ็ดกับสามเจ็ดนะครับที่เพิ่นให้นะครับก็จังใดก็รอติดตามนะครับจะไปตามน้องแต้วให้อีกเทื่อนึงนะครับอันนี้ก็มาพบปะพี่น้องพร้อมแล้วก็มาแจ้งข่าวนะครับเพราะว่าแอดมินก็จะเดินสายหลังจากหวยออกก็จะเริ่มเดินสายหาให้ เอฟ ซี นะครับอ่าอย่างน้อยๆก็เป็นแนวทางนะครับแต่พี่น้องจะเอาน้ำหรือบ่เอาน้ำไอ้เรื่องนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับบางคนเพิ่นก็เชื่อหลายนะครับว่าอาจารย์นี้ถูกสำนักนี้ถูกเพิ่นก็จะไปตามแต่บางหัน มันบ่แน่นอนหรอกครับแอดมินบอกเลยนะครับมันอยู่ที่ดวงนะครับอยู่ที่ดวงแล้วก็บางเที่ยเข้างวดนี้งวดหน้าอาจจะบ่เข้า หรือว่า บ่เข้างวดนี้งวดหน้าอาจจะเข้าก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วแอดมินจะตามให้ทุกที่นะครับที่เคยไปตามนะครับโดยเฉพาะเลขสูตรนี่แอดมินจะตามตลอดนะครับ เลขสูตรนี่ มีเข้ามีหลุด เลขฝันเลขความเชื่อเอียงทุกอย่างเลยครับบ่ได้เข้าติดต่อกันตลอดนะครับแล้วก็อยู่ที่ดวงสมพงษ์กันบ่เวลาเฮาเล่นนำเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ จังใดก็ดีนะครับแอดมินก็มีหน้าที่ทำข่าวเป็นสื่อนะครับก็จะไปตามให้ผิดถูกแอดไม่รู้นะครับไม่รู้นะครับแม้แต่คนให้เพิ่นก็บ่ฮู้เพิ่นก็ถือว่าเป็น อ่าเรื่องของสูตรคำนวณได้แบบนี้หรือว่าเรื่องความเชื่อนะครับเพิ่นก็ เชื่อในเรื่องของเพิ่นนะครับอ่าเป็นความเชื่อนะครับเพราะว่า อ่าถ้า ถ้าเพิ่นออกเลขไปนี่ถ้าเพิ่นฮู้เพิ่นก็คือสิรวยแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นก็ออกไปตามที่ ความเชื่อของเพิ่นเนาะได้มาจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าได้มาจากความฝันนะครับหรือว่าเป็นเลขสูตรสูตรคำนวณนะครับบ่มีผู้ใดฮู้ว่าตัวใดมันสิออกเพราะฉะนั้นหลายๆคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าไม่เห็นถูกเลย แน่จริงทำไมไม่บอกให้ถูก มันบ่มีไผฮู้หรอกครับบ่มีไผฮู้กะทางข่าวเฮาก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับบ่แม่นว่าตัวนี้จะถูกตัวนั้นจะผิด ของเอ่อสำนักนี้ถูกแน่นอน มันบ่มีไผฮู้หรอกครับแต่ทำไปตามหน้าที่แต่ว่าการได้รับชมนะครับก็เป็นแนวทางให้กับพี่น้อง อ่าดีกว่าเดานะครับเพราะว่าหลายๆสำนักเลขเพิ่นเข้าต่อเนื่องนี่ก็น่าเชื่อถือก็ติดตามไว้นะครับจังใดก็ฝาก ท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับกดติดตามนะครับทั้งเพจ บ่าวอีสานทิดแก่นหรือว่าทั้งช่อง YouTube บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับแล้วก็อีกเพจหนึ่งนะครับ ทิดแก่น Channel นะครับฝากเข้าไปกดติดตามน้ำนะครับเพราะว่าแอดมินก็เดินสายไปทุกจังหวัดนะครับถ้าเพิ่นมีตัวเลข มีทีเด็ดนะครับแอดมินไปตามให้อ่ะเดี๋ยวสิว่าพูดมากจะไปตามให้แน่นอนนะครับที่แน่ๆก็ต้องไปอาจารย์กว้างแล้วก็ น้องแต้วนะครับแล้วก็พ่อน้อยนี่ไปแน่นอนครับเพราะว่าน้องแต้วกับพ่อน้อยนี่พ่อพ่อใหญ่น้อยนี่อยู่หม่องเดียวกันนะครับอยู่ที่เดียวกันนะครับก็เดี๋ยวจังใดจะไปตามให้นะครับก็ สุดท้ายนี่ก็ คงจะล่ำลากันไปนะครับก็มาพบปะพี่น้องแจ้งข่าวไปตามให้แน่นอน สถานที่บ่เข้าก็ไปนะครับจะไปให้คือเก่านะครับเพราะว่าบ่เข้างวดนี้งวดหน้าจะเข้าของอาจารย์กว้างอย่าลืมนะครับแอดจะไปก่อนเลยเพราะว่าเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับอยู่ใกล้บ้านแอดมินพร้อมอ่ะผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ให้กับ ทั้งช่องเพื่อเป็นกำลังใจในด้วยครับที่สำคัญนะครับทั้ง YouTube อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะครับก็ล่ำลากันไปเดี๋ยวไว้พ้อกันไปตามที่ไหนมั่ง รอรับชมคลิปจากทางช่องสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปครับสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น